อ่ะเฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อเหรอ
ไอ้ผมวันนี้ผมก็จะมา
โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม เว็บอะไรนะ
AAZ นะครับ เป็นเว็บ เกมนั่นเอง แต่ว่าเขามีกิจกรรมสุ่มให้นะครับ
ใช่
ก็ ดูว่ามันจะเกลือขนาดไหนนะเอ้ยมันจะดีขนาดไหน ไม่เกลือไม่เกลือ แบบนี้ไม่เกลือกูมึง
กองแรกไป โอ้โห
เข็มผี
ชอบกินเค็มนะครับ
กูกด F11 ดิมันจะได้แบบเต็มหน้าจอ เออ ปืนกระต่ายมาครับจังหวะนี้ได้เลย
เราอย่าเอาไปเอา โอ้โหไม่เอาแก่มาทำไมวะถามจริงดิ โอ้โห
บอกแล้วเว็บเป็นโกง
เว็บมันล็อกไว้เปล่าอ่ะกูว่าถามจริงนี่ก็ใช่ไว้เอ็มเมนแม่งล็อกไว้อ่ะ ไม่ออกเลยอะครับหมื่นไม่ออกเลยอะครับ เหมือนจะมาก็ไม่มาครับ โอ้โหดูดิ
มาแหละ มาแล้วครับทุกคน
โอ้ดูดิ ว่าหลอกไว้เปล่าวะไอ้เหี้ย
แม่งสุ่มดีแต่ทำไม รอแม่ง
อุ้ยที่ดอกมา
ไอ้ดอกไม้ไอ้ดอกไม้ครับไอ้ดอกไม้ไอ้ดอกไม้ กูนึกว่าจะได้ตัวหมื่นเชียว ไอ้ต้าไอ้ต้าได้อยู่ไอ้ต้าได้อยู่โอ้ เจรัวๆเลย
<laughs> คืออะไรเลยครับว่าผมก็ได้
โอ้หัวมาหัวมา
ก็ปืนเลยกินก็ได้เอา
เอาแบบปืนไซตามะขายได้โอ้โห บาทเลยอ่ะ
โอ้เกินแล้ว
ปีเลย
หมดเนี่ยโหหมดเนี่ยโหถ้าหมดเนี่ยไม่ได้บอกพูดเลยกินนะก็เกินไปนะ
โอ้ เออ
มันก็เกลือเกินเกินพูดอะ
กูตกใจนึกว่าได้ตัวใสเฮียแม่ง มันจะบอกมันจะหยุดแบบเหมือนได้อะ
เอ้ยก็ไม่ได้อยู่ดิ
ปั๊บปั๊บเปิดปั๊บเปิดเฮ้ย เฮ้ย
ไม่จูดดิ
กูตกใจ เมื่อกี้แม่ง มันหยุดวะ
เดี๋ยวนึงนะโอ้โหเกลือมาเหี้ย
โอ้ไม่เลย
ขอตัด เกลือก็ตัดแกออกได้ไหมไอ้เหี้ยให้เหลือแต่เกลือได้ไหม เฮ้ยที่เรียกดอกมา
ตัวอันนี้แอดมาแอดมา
แล้วค่อยไปเรียกตรงเซิร์ฟฟาร์มแล้วกัน
เราไปเรียกเดี๋ยวเราไปเรียกสิปะ
เฮ้ยกระต่ายมา
กิจกรรมมาปะเนี่ย
มันมาแล้วตอนนี้ต้องมาแล้ว มันมาแล้วครับโอ้โหมันมาแล้วครับมันเริ่มมา
กิจกรรม เอ็ดออกมาอีกแล้วเอ็ดออกมาอีกแล้ว
มันเริ่มมาแล้วครับมันเริ่มมาแล้วครับ
มาแล้วช่วงนี้
หมื่นมาโอ้โห
โอ้
ว่าไม่มาแล้ว ว่าเกลือ
เฮ้ยมันยังมาอยู่เชื่อใจเชื่อใจเราต้องเชื่อใจในโชคเรา
มาอยู่มา โอ้โหมา อยากกำขมับเลยเฮียโอ้โห
เฮ้ย
โคตรตัวละครดิ
ไอ้มันมามันมา
โคตรตกใจเฮีย
หาวันแล้ว
โอ้
เอาไอ้ดอกไม้ไอ้ดอกไม้สามสามลำแล้วได้สามลำแล้ว
แม่งเขาล็อกไว้เปล่าไอ้เหี้ย
ได้สามลำแล้วนะ
ว่ามีล็อกไว้เชื่อกูไม่มีล็อกไว้ใช่ใช่ใช่เลย โอ้นั่นไง
มันเกลือแต่ว่าไอ้เชตา
โอ้
อีไม่เกือบได้จะมาโคตร
ไม่เกลือไม่เกลือมากเลยอ่ะ ดูไม่เกลือมากเลยอ่ะ โอ้ก็ได้
เปิดหลอด
ยังดีอยู่นิดนึงดีนิดเดียว โอ้โห
แอร์ดรอปมาอีกแล้วสี่ลำแล้วสี่ลำแล้ว
สีเขียวก็ได้โอ้ขอสีเขียวก็ได้
ได้สี่ลำแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกล่อง้ในเจอฟาร์มต่อนะเพราะว่ามันเปิดได้
โอ ใครอยากเห็นใครอยากเห็นเดี๋ยวผมจะตัดไปเปิดในเซิร์ฟฟาร์มให้นะครับ
ไม่ใช่อะไรอีกแล้ว มึงเอามาให้กูแล้วก็เปิดกันทีเดียวเลย
ขอหมื่นขอหมื่น ปั๊บอันนั้นไงหมื่นมาครับ หมื่นมาครับ
เป็นกุญแจ
หมื่นลูกไกลๆทำไมหนอ มีที่ไหนอะ ผมว่ามีเขาต้องล็อกไว้แน่นอนนะครับท่านผู้ชม
เออล็อกกดรีกดรีทีนึง
นี่ผมจะกดรีทีนึงนะ ก็แม่งเอ็ดมินต้องล็อกไว้ใช่ผม
รีทีนึงกดรีทีนึง
โอ้ แม่ง มันเป็นสิ่งที่โชคดี
อ่ะต่อเลย
เลยละมา
F11 ปึ้ง
one two
นี่ไม่เกือบปึ้ง
three หมื่นมา
ขึ้นมาแน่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 
หมื่นมานั่นไงว่าหมื่นหมื่นจริงด้วย
หมื่นเกลือ
หมื่นแม่งใส่จานด้วยไอ้เหี้ยโอ้
หมื่นหมื่นขาวหมื่นขาว ใส่จาน
หมื่นมาฮะ หมื่นมา นั่นไงหมื่นมา
กูแม่งแบบ
ตัวมันช่างทุเรศจังวะเราเนี่ย
สงสาร เออพวกเราแม่งโคตรเล่นเลย
ถ้าไม่งั้นก็เอ็มันล็อกไว้แล้วครับ มันอาจจะเกลือขนาดนั้น มึงจะไม่ให้กูเลยเหรอเขามึงตั้งเยอะมึงไม่แบ่งใครเลยนะไอ้มึง โอ้ยมันก็เกินดูคลิปนี้อยู่นะ โอ้ดูเข้าไป โอ้โห โอ้โห
รับนะจังหวะนี้อุ้ยมา
โอ้โห
อยู่เอ็นมาอยู่
มัน
กองนะ
ไม่ดีอ่ะมันไม่ดีอุ้ย
ตัวกระต่ายมาตัวกระต่ายมาครบเซตแล้วครบเซตแล้ว ได้แม่ต่อสองเซตแล้วมั้งเนี่ย
ปั๊บอุ้ยกูรู้แล้ว
พี่ได้เยอะเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
เฮ้ย กูรู้แล้วต้องทำไงต้องทำหน้าสงสาร
เอาไง
ต้องทำหน้าสงสาร
โอ้ยเอาไม่เกลียวอ่ะ
ผมยากจนครับไม่
แอดมินแม่ง
ยากจนเฮ้ยว่าแล้วเห็นไหม
เฮ้ย
แล้วไง ไม่มีตังค์เท่าไหร่ช่วยผมหน่อยนะ เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยแม่งโอ้ยแม่งเพื่อนกูไม่เกลือ
ยากจนอ่ะ โอ้ยเหี้ยไม่ใช่แล้วแต่ไม่แดกตังค์เลย
จริง เออ
เธอเลยครับ
ไม่เคยอะไรกูเลยอ่ะ จริงอันนี้จริงไอ้สัส ไป
โอเค
แม่งอยากจะลงง่ายด้วยลาแอดมันเป็นคนอย่างเงี้ย แบบ ไม่เคยอ่ะ
ว่ามันเริ่มไม่มาอะไรอ่ะ
มันไม่เคย
ตาย
แก่เด็ดเอสไอ้โง่
ขอเรียกขอที่เรียกดับมาก็ได้อะไม่เอาหัวกระต่ายก็ได้อุ้ย
มา
มันมาแล้ว
มึงอย่าทำตัวโง่ทำตัวโง่กูตบ
มันมา ใส่รถจะ
นั่นแหละ
ใส่
ทำตัวโง่กูตบไอ้แก่มากูเลย
ใส่ มึงดู
ปัดขวายิงหวังผล
ใส่ใส่
ตึก
ใส่
แอก
ไอ้นั่นไงใส่
ใส่กุญแจ
ใส่ <laughs> ใส่ทอง
ใส่ทอง
ใส่ทอง เข็ม
อีแล้ว
เข็มตัวนี้ไม่มีอีกแล้ว
อีปึ้ง
มันไง
ก็ได้หัวใจนะ
เป็นไรวะ เฮ้ยที่ได้ดอก
โอ้โหมันได้มึงได้10 กว่ากล่องแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ย จะตายถือว่าโชคดีนะครับโชคดีนิดหนึ่ง แต่ก็เกลืออย่างมากนะครับ
นี่ก็ถ่ายอยู่นะก็ถ่ายอยู่นะ
กูไม่อยากได้กระต่ายกูอยากได้ใส่
ใส่ชิ้นละ10 บาทเลย
กู เหลือ160,000แล้วว่าเกินแม่งหมดไวจากวะ โอ้โห
ผู้ชมแม่ง160,000
เอ้ยเดี๋ยวกูส่งนี้เสร็จเดี๋ยวกูต้องไปหาหมอนะเว้ย
เรื่องความหวัง อะไรวะ
แม่ง
ไทย
เออ ไปก่อนนะเฮียแม่งเค็มปิ๊ดเลยเค็มแบบโคตรเค็มอ่ะโอ้ไม่เค็มเกินอ่ะ ไม่ต้องปรุงน้ำตาลเลย
ไอ้กุญแจดีอยู่เดี๋ยวแอดบอกว่าจะมีอะไรมาให้แลกเยอะ ตัวละครมาก็ดีอ่ะ
เหลือหมื่นแล้วครับ
เกลือมากเลยครับพี่ผู้ชมโอ้
เหลือหมื่นแล้วครับ เหลือ60,000 แล้ว
มือก็คิดมือก็คิดมือก็คิด
เหลือหมื่นแล้ว
ได้เงินมึงจะหมดแล้วเพื่อน
เอาให้หมดมา
เอาให้หมดเฮ้ยจะหมดแล้วขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย
หมดละ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้หมดแล้วครับโอ้
เดี๋ยวเราก็
โอ้โคตรเกลือเลยโอ้
ได้อะไรบ้างกับเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอ้โคตรเกลือเลย ครับตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟฟาร์มที่เรียบร้อยครับเราก็จะมาเปิดไอ้ดับตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเดี๋ยวไปที่โซนเดี๋ยวมันจะมีคนแย่ง
แล้ว 17 กล่อง อยากถามว่ามันจะได้อะไรบ้าง
มีกี่กล่องนะ
แก่17 กล่อง
17 กล่อง17 กล่อง มา เรียกทีละสองกล่องเลยมา
ทุกคนเปิดทีละสองนะ
ใช่เรียกเลย เปิด เฮ้ยมาแล้วนะครับโอ้สองกล่องกล่อง
ของกล่องแรกครับเดี๋ยวดูเลย
บ้านผมก็ถ้าได้ยินเสียงฝนตกก็บ้านผมฝนตกนะครับก็ขออภัยด้วยนะ เสียงอาจจะดังนะ
เสียงบอสจากไหนวะตา
ไม่รู้มันเสียงจากดาวคานหรือเปล่า
กูโดนบอสตบเลยไงอะ แต่
ยิง
อะไรนะตา
ว่าไปยิง เฮ้ยเฮ้ยตกกู
ได้
ที่ไหนวะ
จากไหนวะ เชี่ยตบกูอีกแล้วกูติดพิษ
ซึ่งมีตัวนี้อยู่บนหัวนะครับ
ได้ไหมช่วย ก็ได้ไหมช่วย
ใครที่แชร์กลุ่มแชร์กลุ่ม3กลุ่มก็จะได้ตัวละครนี้นะครับตัวละครนี้
เอาตัวละครนี้ก็ ดีนะถึกเพิ่มขึ้นนะ
วิ่งไว 34 ดีกว่า
ตัวแจกสู้ไม่ค่อยได้เลยครับตัวแจก เลยตัวแจกสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยได้เลยนะ
ตัวอะไรอ่ะ
มันได้อยู่แหละเพราะว่ามันสู้ตัวละครเติมมันก็ได้
ไหม
ได้
รู้สึกมัน
ดู YouTube รอได้เราดู YouTube รอได้
นาน เกิน
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคนะครับตอนนี้มันก็จะใกล้จะลงมาเสร็จแล้วนะครับเหลือนิดเดียวนะครับ
เก็บของกันดิเก็บ ดิกูก่อนดิของไม่หมดดิ เอาว่ะ
การรอคอยที่นาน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 ให้ท่านผู้ชมดูด้วยเพราะว่าการ
ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง
รับกล่องมันไม่อะไร ส่วนมากครับได้ครับมันก็จะมีกล่องขาวนะครับกล่องขาว
ได้ไหมก็ กล่องนี้โคตรเกลือ
แล้วกล่องนี้หนึ่งกล่องขาวมันส่วนมากมันจะ
เดี๋ยว ใช่ ก็ได้กล่องฟ้ามาสองแล้วก็กล่องขาวมาสองนะครับเดี๋ยวเราให้ดูเลย
แล้วก็กล่องกระทิงกระทิงหนึ่ง
นี่เก็บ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 
กระทิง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 
เก็บดิจ้า
แล้วก็จะเปิดพร้อมกันนะอะไรมา
กูยังไม่มีจ้า
กัน
ไม่มี มาสองกล่อง
เอ้ยทิ้งกันนะเฮ้ยมันรวมกัน
มึงเอามา
เอาไป มาผมจะเปิดให้ดูว่ามันจะได้อะไรมา
เอามา เอากล่องฟ้าก่อนเอากล่องฟ้าก่อน
เอากล่องฟ้าก่อนมาหนึ่ง
3
สอง
2 1
สาม โอ้โห
คนดู
ครบชุดเอาไปดิ
คนดูคน
กล่องขาวนะครับมาเรากล่องขาว
ขาวกล่องขาวเดี๋ยวเพิ่ง
แล้วแต่ดวงนะครับว่าจะได้อะไรกัน หนึ่ง
เริ่ม
สองเริ่ม โอ้โห
ก็ปืนนี่แก
เอามาทำไมเนี่ยเอาไปอีกอะ เอามาอีกแล้วอ่ะไม่ได้
เอาได้สอง ครับ ดีอยู่หรือไม่ดีอยู่หรือไม่ดีอยู่
เอากล่องความก็จะออกพ
เรียงให้ดูนะว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ
ลัง ดีสุดก็น่าจะไรเดอร์นะครับไรเดอร์ดีสุด
ก็
โอ้เกลือมากเลยครับทิ้งไป
อย่างนี้ ไปต่อเลยครับกล่องต่อไป
ทำเพื่อไปแล้ว มาครับ
รูปก่อนถ่ายรูปก่อน
นี่กล่องกบ เราได้เรียกไอ้ดับมาอีก3กล่องก็รอไปนะครับ
ครับเราจะเรียกกลับมาอีก3กล่องนะครับตอนนี้
เดี๋ยวผมลองปรับภาพไอ ภาพส่งดู
ก็มี airdrop นี่ไงมาดูไหมล่ะกำลังลงมาเนี่ย
โอ้โหภาพสูงครับ ก็รายละเอียดก็มากขึ้นนะครับ
แกะได้ดูดิ
รายละเอียดก็จะมากขึ้น หัวก็จะออกเหมือนเงานิดนึงครับนี่ครับ
ดีขึ้นนะผมว่านะ
เอ้ยบอสมาบอสมา ดูดิบอสเงาขึ้นเลยนะจากเมื่อกี้มันไม่เข้าเงาเงาขึ้นเลย เงาขึ้นมาก เฮ้ยมีของระดับ
สมมติออกครับไปปืนด้วยปืนด้วยครับ
ปื น สรถขายได้กี่บาทครับสรถขายได้
เอาเลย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  แล้วก็ขาย ตอนนี้น่าจะ3 เซต2 บาท
32 บาท
น่าจะ4 เซต2 บาทดิ
42 บาท
10 30 เซตน่าจะ10 บาทได้
มันตกแล้วครับนะครับตก
ใช่30 เซตน่าจะ5 บาทได้อะ ราคามันตกไงมันรุ่นเก่าแล้วแต่ว่าคนใช้ก็เยอะอยู่นะ
โอ้มานานมากเลยครับ
มันอยู่ตั้งแต่ผมเพิ่งเล่นใหม่ๆเลยนะ แต่นั่งเป็นเด็กกระโปรงขอของเอาพระรามนึกว่าพระรามไม่มีราคา15 วอ กูนึกว่าพระรามมีเงิน15 วอเพื่อน
<laughs>
นึกว่าพระราม15 วอมึงคิดเอา
โอ้ปรับภาพสูงกับภาพกลางมันก็ไม่เท่า
เรารอ airdrop มาเลยนะครับทุกคน
มันก็ไม่เท่ากันเท่าไหร่
เดี๋ยวผมปรับ airdrop เดี๋ยวผมปรับ สูงสุดก่อน
ปกติปรับภาพแบบไอเอฟก็เกือบ100อ่ะ นี่ก็เกือบ100 นะครับ
เรียกกูเหลือ93เลยเฮียปรับสร้างภาพสูงสุด มันดูแจ่มจ้าขึ้นว่ะ
มันรู้สว่างครับ แล้วก็เงาเงาขึ้น
ขึ้นจริงเอาขึ้นจริงแต่กูรู้สึกกระตุกยังไงไม่รู้
ผมไม่รู้สึกกระตุกเลย รู้สึกความสวยมาแล้วครับดับมา
กูก็ไม่ได้กระตุกเชี่ยอะไรนี่หว่า
แล้วก็พูดคุยกันเพื่อรอไอ้ดำนะครับ มันมาแล้วสามลำ
เรารอ
สามลำก็เหมือนเดิมนะครับ
airdrop อันนี้ลงมาครับ
มีกล่องหมื่น หมื่นแล้วก็
มีกองเหมือน
ตรงส่วนมากผมว่ากล่องเปล่ากับของนั้นมันก็ไม่เท่ากันนะ
เนี่ย ใช่
มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะ
เราดูของกันเดี๋ยวเราดูของกัน
ของน่าจะเยอะขึ้นนะครับ
ดูสองสามกล่องนี้นะครับ
เพราะว่า
ว่ามันจะดี ก็โอ้โหไม่ได้นะกล่องนี้ได้นะ
โอ้โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกล่อง กล่องนี้หกกล่อง
ก่อนดูหน่อย
ดูดดูดดูด ดูด
เดี๋ยวดูให้หมดเลยดูให้หมดเลยเคลียร์เคลียร์
หมดละ กล่องนี้มันไม่ได้แล้วผมกล่องนี้มันเกลือครับไม่แบลเถอะ ไม่ดี ผมมีกล่องนี้ สองกล่องกล่องขาวกล่องหนึ่ง นะครับ พร้อมยังครับ
มีกล่องอะไรบ้าง กล่องขาวหนึ่งกล่องเหรอ
ใช่กล่องขาวหนึ่งกล่องกล่องนี้สองกล่อง
เอามา
ไอ้เชื่อเผลอเปิดกูได้ดีจีนเฉยเลย
เจ็ด
ผมเผลอเปิดผมไม่ได้ดีจีน
เอามาครับกล่องขาวกล่องขาว
เอากล่องขาวมาหนึ่ง
เดี๋ยวต้องถอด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  ก่อนก่อน
เกมอาจจะไม่ตายเราก็ได้
หนึ่งสองปุ้ง
หนึ่งสองที่
เฮ้ย
โอ้โหเอาอีกแล้วครับมันมาอีกครับ
หัวหัวหัวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันมาอีกแล้วนะ
อีกกล่องหนึ่ง
ป้องโอ้โหรีเจนสองอันเลย
อะไรออกอ่ะโอ้โหอะไรออกวะเนี่ย ดูก่อนอะไรออก เออ นี้ก็ได้เซตไอ้นี่นะ เก่ามาเซตละ3บอลนะครับได้ครบเซตมา
ได้รีเจนสองอันกล่องฟ้าได้รีเจนสองอันกล่องขาวได้อันนี้
พอดีอยู่ ก็ได้หัวตัวไอ้นี่มา
ส่วนมากผมว่าไอรีเจนมันก็บอกนะมันบอกว่าไอ
นี่มันยัง
โดนสปาร์ตันสองตัวก็ล้มตายแล้วมันบอกมากเลย
ใช่ใช่
บอกแบบบอก
ไอ้แค่ตัวเดียวก็ตายแล้ว อีก กล่องไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาเป็นให้หมดเลยไหม โอ้
โอ้ดูดูดูเครื่องบินดูเครื่องบินโอ้โห
โอ้
โอ้เยอะมากเลยอะครับ
โอ้
มันเยอะอะไรขนาดนั้น
มาดูอันนี้น่าจะแหลกนะอันนี้น่าจะแหลก มีคนลงมากูร้อนเลยนะ
โอ้ยดูดิ มีกล่องวะหนึ่งสองสาม
กูก็บอกไปแล้วกูก็เพิ่งสุ่มไปเกลือ เกลือครับ เลยเดี๋ยวรอแอดแจก MC
ดูว่าเราจะได้อะไรกันแน่นะครับ ผมเสี่ยวคนลงมามากเลยอ่ะ
ไม่ใช่เสียวมากเลย
มาไปหนึ่งแล้วไปหนึ่งแล้วมา
เดี๋ยวเราดูของกันนะว่ามันจะสวยขนาดไหน
ใช่ มันจะเยอะแล้วมันจะสวยขนาด
ถ่ายรูปได้มายืนตรงนี้ได้จ้ามายืนตรงนี้
โอเคมาถ่ายรูป
โคตรเท่อะโอ้
โอ้ดูดู นี่เยอะ
ได้อย่างนี้ก็
เยอะเยอะกว่าไอ้เมนแจกของอีกนะเยอะกว่าเวนแจกของอีกนะดูดูดูอุ้ยอุ้ยอีเวนต์ตกอีเวนต์ตกโอ้โห
ไม่ได้ได้ โอ้ยตาคนเยอะ
เจเล็ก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 
เหลือ 40 กว่าจ้า
โอ้แรงมากเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหได้20เลเวล
ตาเยอะจริง
เยอะมากเลยเยอะกว่าไอ้เมนแจกอีกนะ
มันแจกโง่ๆครับอย่าไป ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผู้ผิดครับ
อีมินแจกของดีครับ
เรามาดูก่อนนะว่าเราจะได้กี่กล่องได้กล่องอะไรกี่กล่องบ้าง
ได้กล่องขาวมา 3 ได้กล่องฟ้ามา 5
17กล่องนะไม่รู้ว่า 11 17 airdrop มันจะได้อะไรบ้าง
เอ้าไอ้เหี้ยเผลอกดอีกแล้วโอ้
เลยนะเพื่อนเอ้ย
แล้วกล่องนี้มี4อันเอ้ยได้มา4อัน
แป๊บหมดละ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 
นี่ได้5อัน กล่องขาวได้3อัน
เราดูก่อนเราดูก่อน เราจะถ่ายรูปก่อน
ไม่มาเก็บกล่องนี้มาทำไมอ่ะ
ไม่กดผิดไง รับรวมๆก่อน
อันนี้ลืมไปไม่เอา
กล่องขาวมา12กล่องกล่องฟ้ามา เป็นกล่องครับ ก็เกลือไหมครับ จ้าเปิดกล่องฟ้ากูขอเปิดกล่องขาวเอ้ยเดี๋ยวมึงจะเปิดกล่องขาว
ไปเปิดของฟ้าดีกว่า เราต้องใส่กระต่ายไว้จ้ะ
มึงถอดด้วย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 
ได้ได้
กระต่ายก่อนถอดกระต่าย
วัน two
หนึ่งสอง
three เริ่ม
เอ็น
โอ้โหโอเคครับ
อี
วันสองสามปัง
หนึ่งสอง เอ็น
โอ้ย
วิทยาได้ตัวได้หัวได้หัว
หนึ่งสองสาม
สองสามเปิ้งโอ้โห
ปัง โอ้ยได้เจน เจนเลยครับ วัน two three เริ่มปัง
เปิ้ง เปิ้งรัวๆเลยเปิ้ง
ได้แล้วปะอ๋อได้กันนี้ปัง ปัง โอ้โหล่วงโอ้โห โอ้โห โอ้โห
แก
โอ้โห โอ้โห เกลือซะเหลือเกินโอ้เกลือมากเลยอ่ะ
เกลือท้องจังเลย
เกลือมากเลย
ไอ้ตา
มันช่างเกลือซะเหลือเกิน ดูดิช่างเกลือซะเหลือเกิน เกลือมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาดูดิมันเดี๋ยวมาดูดิเดี๋ยวมาดูดิ
โอ้
ถ่ายรูปก่อน
ดูดูดู
เดี๋ยว
เกลือมากเลยอะครับ
เยี่ยเกลือจังวะ
เกลือมากเลยอะครับ โอ้ เกลือมากเลย เกลือมากมากเกลือมาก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 เลย
มึงดูที่กูได้ กูส่งไปให้ในดิส
การเปิด airdrop นะครับ ก็ขอ
โอ้
จบเพียงเท่านี้นะครับ